ว่ากันต่อวันก่อน Chompoo กับอาเล็กมาหาพี่
ไม่หนูเห็นในอินสตาแกรมพี่อะอะไรอะอะไรพี่ทำอะไรกับนางเอกนางเอกเกือบร้อยล้านของหนูอย่างนั้น
ทำอะไร
กอดไปกอดไปอะไร
ใครทำอะไร
ต้องเอาให้ดู
Chompoo เขากอดพี่
โชว์ตลอด คือแบบ
นั่นไง
น่ะ
นั่นไง
น่ะ
ฮะ
นะก็คือต้องบอกกันว่า
นั่นไง พอแล้วดูแวบ
<laughs> คือต้องบอกกันว่าคุณ Chompoo กับคุณอเล็กเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่มีคิวโปรโมทแล้วเนี่ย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 ทำอะไรพี่ทำอะไรจับเอวด้วย
Chompoo เขาบอกให้พี่กอดดูแล้วพี่เขิน
แล้วเขามีแฟนแล้วด้วยพี่เนี่ยพี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เขาให้กอดเป็นแก๊ก
แก๊กคืออะไร
เอาเหอะ
สะกิดหนูคืออะไรสะกิดอะไรพี่ไม่ต้องสะกิดหนู
เอาละเราข้ามข่าวคุณนายโฮไปเลยฮะ
โอเคโอเคโอเค คือจริงๆแล้วต้องบอกกันว่าคิวโปรโมทเนี่ยนะไม่มีแล้วนะครับแต่ว่านางเอกของหนูนะครับนางเอกเกือบร้อยล้านเนี่ย
ฮะ
ก็โอ้โหขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆคนเลยรวมถึงพระเอกด้วยน้องอเล็ก
ฮะ
นะครับก็มาขอบคุณพี่ยุทธนะครับรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยเก้าสิบล้านแล้ว
อ่า
ก็เหมือนกับว่าพยายามอยากจะให้หนังเรื่องนี้ถึงร้อยล้านเพราะว่าเขาจะได้ขึ้นแท่นเป็นว่านางเอกร้อยล้าน
อ๋อถ้างั้นอยากให้ Chompoo ไปเป็นนางเอกร้อยล้านก็ไปอุดหนุนกันอีกรอบหนึ่ง
มัน มันขาดไม่เท่าไหร่เอง
อืมนี่ไงเนี่ยเนี่ยทำเองไหม
นะครับ อ่าก็โอเคอันนี้ใช่แต่เมื่อกี้ที่พี่จับจับแตะแตะแล้วก็ดึงดึงออกออกคืออะไร
เอาเข้าไปเถอะ
<laughs>
ไปฟังเสียงหน่อยไหม
เรื่องของเรื่องเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีคู่กันด้วย
อะไรฮะ
เล่นเล่นคู่กัน
พี่ไม่เล่น
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่กับโอ้
อ๋อกับน้องอเล็กกับคุณอ
ไม่ใช่พี่กับ Chompoo
อ๋อ
เล็ก
คือหลายๆคนเนี่ยเคยยุหรือว่าอยากจะได้ว่าให้เฮ้ยไหนๆเรื่องหนังคุณนายโฮสนุกก็อยากจะให้เล่นละครด้วยกัน
อ่า อ่าอ่าอ่า
แน่นอนครับผู้จัดช่องสามเราก็จัดให้เลย
ค่ะ
อืม
นะครับล่าสุดเคาะกันแล้วนะครับผมมี คุณคุณ Chompoo เนี่ยเป็นนางเอกคนหนึ่งและมีพระเอกสามคน
อ๋อ
อืมทรายสีเพลิงทรายสีเพลิง
นะครับ ถูกต้อง
ทรายสีเพลิงของจ๋าใช่ไหม
อ่าของพี่จ๋ายศนีนะครับผมก็มีพระเอกสามคนมีพี่ป๋อณัฐวุฒินะครับแล้วก็มีพี่
อืม
พี่อะไรเนี่ย
ไหนมา
ชาคริตแย้มนาม
พี่ชาคริตแย้มนามแล้วก็น้องอเล็กเป็นคนสุดท้าย
อื
จะดูกันพระเอกสามคนนางเอกหนึ่งคน
ม ไปฟังเสียงหน่อย
ฟังเสียงสักนิดนะครับ
ใช่
อยากเล่นฮะ
อยากเล่น
เนาะ
เออ ก็อยากให้น้องเล่น <laughs> อยากให้น้องเล่น ช่วยเชียร์ให้น้องเหรอ ฮะก็ คนอยากดูกันเยอะ ก็นั่นแหละ ก็คิดว่า ก็เหมาะกับเขาอะไรเงี้ย ก็เขาน่าน่าจะทำได้ แล้วก็เป็นเป็นโอกาสที่ดีด้วย เพราะว่าเรื่องนี้มันก็แซ่บอะไรเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะน่าจะถูกใจหลาย ๆ คนอะไรเงี้ย ก็ถ้าถ้าได้เล่นก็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 ดีใจด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูคิวกันดีๆนะคะ ค่ะน่าเคลียร์ได้เคลียร์ได้
ก็ใจร้อนนิดนึงนะฮะก็
พูดตาม
พี่ชมก็เชียร์ <laughs> พี่ชมก็เชียร์ขนาดนี้แล้วก็ อืมเนาะ
อะไรอย่ามาโทษ
อย่ามาโบยฮะ อืมครับ ก็ถ้าเกิดได้เล่นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในชีวิต
หนูอยากจะให้เจ๊ชมเนี่ยดันพิยุทธไปเล่นละครเล่นหนังสักเรื่องหนึ่ง
ไม่นะ
ชื่อเรื่องอะไรดี
อะไรนะ
ชื่อเรื่องอะไรดีคะ
เรื่องของเขา
เออเรื่องของเขาเนี่ยนะเอาพักกันตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวขอเคลียร์นิดนึงนะ ให้มาถูกใจถูกหรือเปล่าเนี่ยครู่เดียวครับ
จริงป่ะ
ให้มาทำไม